น้ำตกสะปันจังหวัดน่าน สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวน้ำตกนะครับ น้ำตกสะปันนะครับ ทางขึ้นก็จะลำบากนิดหนึ่ง เห็นเขาบอกว่าประมาณ 50 เมตรนะ เดินขึ้นประมาณ 50 เมตร ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว แต่ยังไม่ถึง น้ำตก น้ำตก ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว โอ้ my gosh นี่ไง นี่ไง นี่ไงท่านผู้ชม ชั้นหนึ่ง น้ำตกชั้นหนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง โอ้ สวยมาก สวยมาก เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหม น้ำตกสวยมาก ชั้นที่หนึ่ง วิวดี วิวดี สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งท่านผู้ชม อันนี้ชั้นหนึ่งนะ เอาขึ้นแค่ชั้นสองพอ เอาแค่ชั้นสองพอ ไปอีกชั้นหนึ่งท่านผู้ชม ไปอีกชั้นหนึ่ง อยู่ชั้นสอง เมื่อกี้ชั้นหนึ่ง ทีนี้จะมาชั้นสอง มาแค่สองชั้นพอ เพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ถึงแล้ว ถึงแล้ว มีสะพานด้วยตรงนี้ โอ้ my god สะพานสวยด้วย เห็นไหมท่านผู้ชม สะพานที่สวย วันนี้ให้ท่านผู้ชมชมแค่2ชั้นพอ เพราะว่า มันเหนื่อย <laughs> แต่ก็สนุกดี มีสะพานด้วย สะพานแข็งแรงหรือเปล่าเนี่ย สะพานแข็งแรงหรือเปล่าเนี่ย โอเค ก็จะเป็นน้ำไหลนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โขดหิน นี่ สวยสวย
ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส